ซอมเปามาให้คุณะคุณใด อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องสู่ผู้สู่คน เช้ามื้อนี้วันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ครับ ผมอยู่โรงเรียนบ้านโพธิ์กระสัง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ หม่องนี้เป็นหน่วยเลือกตั้งที่ 3 ของตำบลโพธิ์กระสัง ที่มีทั้งหมด 14 หมู่บ้าน แต่มีอยู่ 15 หน่วย ย้อนว่าบ้านโพธิ์กระสังเองเป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับ เพิ่นก็เลยมีสองหน่วยการเลือกตั้งนะครับ หม่องนี้ก็เป็นอีกหน่วยหนึ่ง
หมู่ 2 โพธิ์กระสังนี่เกิดเบื่อหน่วยเลือกตั้งครับ ต่อไปประชากรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 10,016 คนนะครับ ก็เลยว่าเบื่อหน่วยนะครับ สำหรับแซมไซไงแน่นะครับ ก็อัญเชิญโจใช้สิทธิ์นะครับของท่านนะครับ ต่อไปถ้าเพื่อโจใช้สิทธิ์ในตอนแรกก็เองเสียสิทธิ์จีกเลิกเยี่ยงนะครับ อย่างเช่น สมัครตู้สมัครแน่สมัครนอเพื่อบืนนะครับ เองเสียสิทธิ์นะครับ ซึ่งก่อนเจ้าที่บางคนก็เพื่อบืนเลือกตั้งนอกเขตก็โดยที่รถโจนะครับ ก็ที่เพื่อไปช่วงแน่ก็เราห้ามพันง่อยมึนเมานะครับ ห้ามร้านค้าร้านขายใส่ของมีแอลกอฮอล์ บรรยากาศง่ายๆก็อำนวยเพื่อกระเต้าบทนะครับ ก็ทยอยโจใช้สิทธิ์เรื่อยๆ ต่อไปไอ้จนถึง 5 โมงเย็นนะครับ ตั้งแต่ 8 นาฬิกาจนถึง 5 โมงเย็น ปิดหีบเลือกตั้งตอน 5 โมงเย็นแล้วก็นับคะแนนกวงหน่วยนะครับ นับคะแนนกวงหน่วยเลือกตั้งทั้งแบ่งเขตทั้งบัญชีรายชื่อนะครับ ก็ต้องนับกวงหน่วยจิมนะครับ แล้วก็นับแล้วก็แอจีส่งหีบปาอำเภอนะครับ ปาขุนหาญวิทยาสรรค์
บรรยากาศวังเช้านี้ก็เป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อยนะครับ มีผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็คนในชุมชนเฮาออกไปใช้สิทธิ์กันอย่างหนาตาตั้งแต่เช้าเลย แล้วก็เห็นภาพบรรยากาศของผู้พิการเองที่เพิ่นนั่งวีลแชร์ไปใช้สิทธิ์ ถือว่าเพิ่นบ่ได้นอนหลับทับสิทธิ์นะครับ โดยได้รับความร่วมมือจาก กปน. ได้อำนวยความสะดวกในการใช้สิทธิ์ของเพิ่นได้เป็นอย่างดี แล้วก็เวลานี้เวลา 5 โมงครึ่งนะครับ เวลา 11 นาฬิกา 30 กว่านาทีแล้ว ก็มีฝนตกลงมาเติบหนึ่งแล้วนะครับ อย่างหนักคือกันนะครับ ก็สำหรับผู้ใดที่ยังบ่ทันได้ออกไปใช้สิทธิ์ก็ฟ้าวออกไปนะครับ ก่อน 5 โมงแลง ไปใช้สิทธิ์ของเฮา